กด อะไรอะลูก เอาเราลงมาข้างล่างเลยลูกเออลงมาข้างล่างมา จะกินก็กิน โอ้ยน้องขอนแก่นขอนแก่นสาวขอนแก่น น้องเป็นสาวขอน บ่แล้วเนาะ บ้านเตยจังหวัดขอนแก่น อยู่ขอนแก่น ก็จังหวัดขอนแก่นแหละจ้า ยายบี ยายบี เอาคือถือหัวเราบ้าเนี่ย ขี้โพแป้งปุ่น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 มันขี้โพปุ่นอ่ะ สาวเอวร้อยเด้เดิน เพิ่นเพิ่นติงติงเด้อดิงดิงดิงติงดิงติงเด้อดิงดิงดิงติงดิงติงเด้อดิงติงติง ตามมาแล้ว
เอา
เอา <laughs> พูดเอาไหนผุนตาเล่มาแล้ว ตาเล่มาอาบน้ำไปเลยไปขอนแก่นหาพ่อแล้ว อันได้น้องใหม่มาสองนอมา เฮ็ดไว้สิไปแกงสู้ลูกเคยกินน้ำยานางก็มีแล้วอย่าลืมน้ำยานางเด้อยาย อย่าลืมน้ำยานางเด้อ เนี่ย จะไปแกงพุ่นล่ะกินเขา แกงหน่อไม้ บ้าน ใส่เห็ด สู้ลูกกิน จิ้งจับ <laughs> มันยังอีกแม่ อ๋อมึงเจ้าเขียน มึง
แต่
จ๋านั่นอะไรอ่ะลูก
จิ้งจก
จิ้งจก <laughs> ตามมาแล้ว หาแม่ หาพ่อเออมึงเจ้าเบิ้งเอาโลดตาถามว่าจะไปไหนไปหาแม่หาพ่อ หาแม่ ไปหาพ่อ ไปหาน้าอาร์ต รออยู่แล้ว คริสติน่า บอสิเป็นอันนั้นแม่สิไปหาพ่อเพิ่นอยู่ขอนแก่น เลยรอตาตาไปใส่ปุ๋ยอ้อยอยู่ หัวตะมานั่น ไปก็สิไปบันเทิงเพิงบันเทิงอยู่พุ่นแล้วนี่ บันเทิงอยู่ อาบน้ำสิคะเสร็จได้ยัง เออ จ้าเออร้องเพลง เออร้องเพลงนี่นั่น เออ สวย
คนนี้
ไม่มี
อีกแล้วคนใหม่ของแพรว คน
<laughs> เออ อ้วนสวย
เปล่า
ขาว
ปลา
ไม่ได้
ควาย
ไม่อยากเป็นคน
ควายนาย
กว่า
ช่วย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 ควายนาย
แต่
ช่วยหน่อยอะไร
ของเรา
ใจ
จังแม่นเพิ่นงาม
น่ะ
จังแม่นเพิ่นงาม
น่ะ
จังแม่นเพิ่นงามเนาะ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  โอ้ยเป็นไหนของเจ้าอ่ะ
เอา
เฮ้ยเอาอะไรมาอมไม่ได้ไม่ได้สกปรก โอ้ยเนาะ ไปได้มาจากไหนเนี่ย ไปได้เบิ่งอันนี้ไหมมึงเนี่ยเจ้าอ่ะเดี๋ยวมาจังได้ ทางงามข่อยเนี่ย